บอกแล้วว่าให้กินกูต้าไทโอเดี๋ยวนี้เขากินกันทั้งนั้นแหละ
โอ้ ก็พ่อกินแกไม่เผื่อฉันเว้ยดูเถอะ
ถึงน่าจะกล่าวว่ามีปู่ชื่อโดเนาะ
ลูกของพ่อ
โอ้โห
พ่อ
ทั้งโดทั้งเด
จ้า
พ่อนี่แม่ตายเพราะฉันเนี่ย ฉันออกมาเถ่าเกินไป
ไม่ได้เกี่ยวกับออกเข้าหรอกมึงก็ดูตัวมึงสิแม่มึงจะทนไหวไหมล่ะ
แม่บอกว่าฉันออกทางขวาง
โอ้โห
มึงไอ้ลูกทะลุถุงยางมาเกิด
อันนั้นน่ะไม่ใช่ไรหรอกพวกแกทำให้ฉันขี้เหร่นะฉันเดือดดาล อยู่ในท้องฉันเครื่องแกไม่หายนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมจะนอนให้สบายสักหน่อยแกเอาอะไรทิ่มหน้าทิ่มตาฉัน หน้าฉันถึงได้เละเทะขนาดนี้
เขาเรียกว่าต่อแขนต่อขา
คนท้องแกก็ไม่เว้นแกเนี่ย
พ่อ
เจอมอเตอร์ไปดัง
ก็พูดให้ฟังเฉยๆว่าไง
พ่อ ขอตังค์ด้วย
ตังอีกแล้ว
ขอตังค์ขอตังค์
โอ้โหค่างวดรถกูยังไม่ได้จ่ายเลยเนี่ย
วันนี้เขามีงานบุญวันนี้เขามีงานบุญฉันจะไปวัด
ไปวัดโอ้โห
จ้า
ไอ้น้อง
ว่าไงพี่
วันนี้เดี๋ยวไปกินเลี้ยงเลยลูกชายพี่จะเข้าวัดไปทำบุญ
มึงจะไปทำบุญเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ไปทำบุญไปวัด ไปวัดแมนซิตี้แมนซิตี้ มันเตะกับแอสตันวิลล่า
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกลิเวอร์พูลชีเด็ดชีเด็ดให้กูแทงลิเวอร์พูลมึงอะ
ก็บอกให้แข่งลิเวอร์พูลมันไม่สู้
บอกเลย พูดอะไรกันเนี่ย
ต่างๆว่า
คือเรื่องอะไรพ่อเขาไม่รู้เรื่องหรอก
เนี่ย
เรื่องพวกนี้พ่อเขาไม่ค่อยสนใจ
เรื่องการพนันเนี่ยไม่ยุ่ง
พ่อไม่เคยเล่น ฟุตบอลไม่เคยเล่นเลิกแล้วแม่งไปแทงสนุกอยู่ทั้งคืน
ไม่เคย
เมื่อวันได้ป้องได้กี่พัน
3,000เลยบ้าไปเลยเนี่ย
เอาตังมาตังมาฉันจะไปทำบุญ
มึงจะมาขอตังค์อะไรนักหนาเนี่ย
ฉันจะไปเที่ยว
ขอตังค์พ่อขอตังค์
ไม่มีตังค์
จะไปวัดไปทำบุญ
ไปทำบุญอีกแล้ว
จะไปวัด
วัดอีกแล้ว
จ้า
ไอ้นี่ก็เพิ่งวัดไป
วัดก็มันนั่นแหละ
วัดอะไร
แมนซิตี้
ฉันเป็นบุรีรัมย์ไหม
โอ้โห
โอ้ชิบหายเล่นไฟ
เล่นอีก
พี่ ฉันคิดว่าอย่าไปคุยกับพวกมันเลยไร้สาระวันนี้ฉันคิดว่าทรัพย์สินในซ่องโจรแล้วอาหารจะไม่มีจะกินอยู่แล้วอยากให้พี่ออกปล้นอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม
อย่าว่าแต่ทรัพย์สินในซ่องโจรเลยทรัพย์สินในซ่องป๋าแหวงก็ยังไม่มีเลย
เอาเก่านะมึงเนี่ย
เนี่ย
ซ่อง
ทำไม
ซ่องไม่มีเลย
ซ่องโจร
ก็พ่อเอาเงินไปไหน
จะบอกให้นะพ่อเนี่ยไปไหนไม่ได้หรอกลูกถ้าเพื่อนพ่อไม่พาไปอ่ะ
อ๋อเพื่อนพ่อเขาเป็นคนจังไรมาตรฐานอยู่แล้ว
เฮ้ย
ถ้าอยากได้ตังค์
จ้า
เอางี้แล้วกัน
เอาไง
วันนี้เดี๋ยวไปออกปล้นกับพ่อ
โอ้ยแกฉันบอก ฉันไม่เคยนะพ่อ
ไม่เคยมันก็ต้องลองสิว่าวันนี้เดี๋ยวเปิดซิงปล้นเลย
อยู่ๆนี่จะมาให้ฉันไปออกจิ้นใคร
ปล้น
พ่อถ้าจะ
นี่นะเอายายเสิร์ชคนแรกเลยเนี่ย
อย่าปล้นอย่าไปปล้นพวกชาวบ้านเด้อเราไปปล้นพระกันเถอะ
เอาอย่าเสิร์ชพูดครับ
รายได้ดีด้วย ตกลงไป
ไปใช่ไหม
ไปพ่อ
งั้น
ไป
ดู
ครับผม
ไปเอาอาวุธมา
พ่
เอาทำไมไปกัน
อ อาวุธไม่อยู่ครับ
อาวุธไปไหน
อาวุธไปไหน
อาวุธไปบ้านเมียเก่าครับ
อาวุธไปบ้านเมียเก่าไปไหนทุย อาวุธน่ะดาบอะมีดดาบอะ
มีด พี่ดำ
โอ้ ย
ไอ้แนวไม่รู้ภาษา
อาวุธเขาไม่อยู่
จะ
อาวุธ
เนาะ
ไปปล้นใครได้ไหมเนี่ย
ไปอยู่บ้าใหญ่ มาอีกแล้วผู้หญิงทองพ่ออย่าออกปล้นเลย มันเหมือนอัปมงคลนะผู้หญิงทอง มาขัดขวางตอนเราจะปล้นเราจะได้แต่ไขมันอย่างเดียวซะแล้วเนาะ
เฮ้ยเมื่อคืนยังไปร้องเพลงกับกูอยู่เลย
นี่
อ้าวพ่อ
ได้อาวุธยังอ้าว
โอ้ยที่
ถือไง
โอ้ยรับไปดูเลย
ไปเดี๋ยวไป
น่าสงสาร
กับพ่อ
จ้าจ้า
เดี๋ยว พ่อร้อง
ลูกลำ
ดูอย่างไอเดียเป็นตัวอย่าง
จ้าจ้า
ถ้าพ่อรำ
ลูกกระลำ
มึงจะไปล่ำอะไรล่ะเนี่ย
ล่ำจนพี่จักรตายไปคนหนึ่งแล้ว
ล่ำไร
โอ้ล่ำไร
เดี๋ยวเอาไปปล้นกัน
จ้ะ
เลิกปล้นไม่ค่อยดี
เลิกล่างกับมึงเอ้ย
เฮ้ย เลิกอะไรของมึงเนี่ย
แซ่บ
เลิกล่างจ้าจ้า
อะไรเลิกอะไร
เลิกบนไม่ดีเลิกล่างกับมึงเอ้ยแซ่บอีหลี
ถึงเลิกอะไรเนี่ยเตรียมตัว
เตรียมมานานแล้ว
เอ้ยเตรียมตัว
เอ้ยไปหัวแตก
กูยังไม่ทันจะก้าวออกจากซ่องโจรเลย เปลี่ยนมึงดูนี่เนี่ย
มันร้องไม่เข้ากับมันอ่ะเดี๋ยวดูฉันกับมันเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
มันไม่
นี่ลิเกอยู่ด้วยกันลิเก
ทำไมไม่ขัดกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวดู
พ่อลูก
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอง
เมื่อก่อนอยู่กับแม่มันมาก่อน
เอ
ลอง้
ยจัดแจง
เอ้ยไปให้เขาแทงให้ตาย
พอแล้วไม่ต้องร้องแล้ว
อยากไปฉันว่าไม่เหลือแน่ ที่จะให้ฉันเนาะ
ไปพี่